Are you ready?
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านนะฮะที่จังหวัดพัทลุงครับเราจะลงเกี่ยวข้าวหอมปทุมกัน นี่ก็เกี่ยวไปแล้วหลายอุ้มนะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมกันนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันนะฮะซุปเปอร์จิ๋วนะฮะเกี่ยวข้าวกันนะแล้วก็เดี๋ยวคุยบรรยายกันไปนะฮะเสียงก็ เรามาลงเสียงนอกนะฮะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เรามาลงเสียงนอกแล้วก็ที่ขับอยู่ข้างในก็คือผมเองนี่แหละนะฮะขับอยู่ข้างในนะฮะขับเองนะฮะขับเองนักเลงพอ <laughs> นะครับก็พอดี ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะก็ต้องขออภัยทางคนขับประจำของผมด้วยนะฮะก็ไม่ได้เอาลงมานะฮะเพราะว่าถ้าเอาลงมาต้องกักตัว14วันบ้างอะไรบ้างพอดีที่บ้านเขาเข้มนะฮะเข้มงวดนะฮะก็เลยต้องขับเองตอนนี้ขับเองทำเองนะฮะ แล้วก็เทรลเลอร์ผมก็ยังไม่มีหรอกนะฮะก็ใช้เทรลเลอร์น้องๆตามแถวบ้านนี่แหละย้ายเอานะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะน้องๆที่ช่วยกัน ย้ายให้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของตัวซุปเปอร์จิ๋วคันนี้กันนะฮะหลังจากที่เราใส่สายพานนะฮะ จระเข้ลูกโลกนะฮะทั้งคันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการทำงานจะประมาณไหนนะฮะ นี่ข้าวเจอข้าวหนานะฮะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสายพานตอนนี้สายพานจระเข้ลูกโลกผมได้มาผิดเบอร์ไป1ชุดนะฮะชุด5เส้นชุดท้ายเครื่องนะฮะชุดกำลังหลักนะฮะที่จากท้ายเครื่องส่งไป ตู้นะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนทั้งคันที่จริงมันใส่เบอร์120นะฮะแต่พี่ก็ให้เบอร์121มามันก็เลยหย่อนเลยต้องกดเยอะอยู่นะฮะเดี๋ยวเบอร์120กำลังส่งตามหลังมานะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะฮะแต่ขนาดหย่อนขนาดนี้กำลังไม่ตกนะฮะ หย่อนก็ยังทำงานได้นะครับสายพานมันเหนียวมันเกาะดีนะฮะนี่ก็คือสายพานจระเข้ลูกโลกนะครับ ก็ผู้สนับสนุนหลักของเราตอนนี้นะครับ ก็เข้ามาสนับสนุนพฤกษาฟาร์มก็ ให้สายพานมา test แล้วก็ให้รีวิวให้ลูกค้าดูไปเลยนะฮะใช้จริงนะฮะดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะฮะนี่คือสายพานจระเข้ลูกโลกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ที่ผม test มาตอนนี้ครบ100 ไร่แล้วนะฮะไม่มีปัญหานะฮะกล้าบอกได้เลยว่าไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับเจ้าจิ๋วเกี่ยวหอมปทุมนะฮะ รอบแรกก็จะเกี่ยวยกสูงหน่อยฮะเพราะว่าเผื่อคันนาไว้นะฮะ ไม่ใช่ว่าผมตั้งใจจะเกี่ยวสูงนะเพราะว่าต้องเผื่อระยะคันนานะถ้ากดต่ำลงไปเดี๋ยวปากมันชนดินนะครับชนดินนะครับ ทีนี้เรามาตอบคำถามกันดูคลิปไปพลางนะฮะดูคลิปไปพลางๆแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันพลางๆมาตอบคำถาม กับคำถามที่ว่าพี่ รถเกี่ยวพี่เกี่ยวได้วันละกี่ไร่นะฮะตกน้ำมันไร่ละกี่บาทนะฮะตรงนี้ผมบอกก่อนเลยตามทฤษฎีเราคิดเป็นไร่ไม่ได้เราคิดเป็นวันละกี่ไร่ก็ไม่ได้เหมือนกัน ข้อแรกเลย มันอยู่ที่คนขับด้วยนะฮะ การเร่งอัตราเท่าเดิม คนขับขับเท่าไหร่ เราทำงานได้คล่องเท่าไหร่ ความหนาของข้าวเท่าไหร่ความบางของข้าวยังไงนะฮะอัตราแต่ละตัวไม่เท่ากันเอาแบบเทียบอัตราตัวปกติของผม ผมเร่งเครื่อง 1,200 แบบเนี้ยผมอัดเต็มที่ผมเดินสุดคอนโซล ผมทำงานได้วันละ40ไร่ เนี่ยเดินประมาณนี้ครับวันละ40ไร่25ไร่เสร็จตั้งแต่บ่ายสามครับบ่ายสามไม่ใช่บ่ายสาม 4 โมง นะ4 โมง นะฮะ4 โมงเย็นนะฮะ25ไร่ก็ได้แล้วนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็คือไปเลิกประมาณทุ่มครึ่งนะฮะก็ได้อยู่ประมาณ40-45ไร่ ก็เรื่อยๆแล้วตอนเย็นนะครับ เนี่ยจะเดินประมาณนี้นะฮะวันละ40ไร่ แต่มันก็อยู่ที่พื้นนาด้วยถ้านาอันใหญ่นะฮะเราก็ทำงานได้ไวเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยวเยอะถ้านาอันเล็กวันละ40ไร่มันอาจจะไม่ถึงมันจะเหลือลงมาที่30ไร่นะฮะ แล้วทีนี้ อัตราการกินน้ำมัน อัตราการกินน้ำมันผมจะอธิบายให้ฟังว่า เราเร่งรอบ 1,200 ถ้าเดินไม่สุดคอนโซล ได้จำนวนไร่น้อย นะครับแน่นอนเลยได้ว่าได้จำนวนไร่น้อยเพราะว่าน้ำมันเนี่ย เราคิดเป็นชั่วโมงนะเราอย่าไปคิดเป็นไร่นะครับ การทำงานเนี่ยของเครื่องยนต์เนี่ยอัตราน้ำมันเราเร่งเท่าเดิมเนี่ย เราคิดเป็นชั่วโมงเราต้องคิดเป็นชั่วโมงถ้าเราคิดเป็นไร่อ่ะ ขาดทุนแน่นะครับ เพราะว่าถ้าเราเร่งอยู่ที่ 1,200 ทำงานอยู่1 ชั่วโมงอ่ะ เดินสุดคอนโซลกับเดินไม่สุดคอนโซลอ่ะได้จำนวนไร่ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดน้ำมันในอัตราที่กินเท่ากันแต่ทำงานไม่เหมือนกัน ได้เงินต่างกันครับตรงนี้นะฮะเราคุยให้ฟังไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่านะก็อธิบายให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ นี่ก็ รอบแรกก็เอาด้านนู้นเข้าก่อนนะฮะด้านซ้ายเข้าก่อน ก็ ทีนี้ก็ต้องวน ด้านรอบแรกก็จะวนขวา รอบสองก็จะวนซ้ายนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> วนขวานะครับ วนไหนเนี่ย วนซ้ายถูกแล้ว <laughs> ผมนี่มั่วตลอดเลยฮะ รอบแรกกับวนขวานะครับรอบสองเนี่ยวนซ้ายนะครับ เพราะว่าให้ไอเนี้ย นะฮะตัวสับเนี่ยเห็นไหมพอรอบสองผมจะเกี่ยวต่ำนะครับเกี่ยวต่ำ เพราะว่าอะไรรอบแรกเรากลัวเรื่องของดินเรื่องของคันนาแต่รอบสองเรากดได้แล้วนะฮะกดต่ำได้นะครับ ไม่ต้องห่วง นี่ฮะดู นะตัวซุปเปอร์จิ๋วของผม นะดูตัวแค่เนี้ยเกี่ยวได้วันละ40ไร่ฮะมันอยู่ที่คนขับด้วยครับ แต่ถ้าข้าวนาปีอ่ะถ้าเลิกทุ่มหนึ่งก็จะอยู่ที่35 25 35 30ประมาณนั้นแหละครับ มันแล้วแต่นาถ้านาเล็กก็ได้น้อยถ้านาใหญ่ก็ได้มากนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วก็ส่วนราคาของตัวนี้ผมมีคนทักมาท้วงมาผมไม่เคยบอก ราคาตัวเนี้ยที่จริงอะผมไม่ค่อยได้บอกหรอกเพราะว่าผมให้คนที่สนใจจริงๆนะฮะโทรมาที่เบอร์ผมนะฮะแล้วก็เบอร์ผมก็ขึ้นอยู่ที่เบอร์โทรข้างล่างตรงนี้นะฮะ มุมข้างล่างนี่นะ เห็นไหมจะเป็นอยู่ เป็นมุมอยู่ ด้านขวามือนี่แหละนะฮะ จะมีเบอร์โทรกับเบอร์ ID Line ตอนนี้ใช้เบอร์โทรกับเบอร์ ID Line อ่ะ จะคนละเบอร์กันแล้วนะ เบอร์โทรกับเบอร์ ID Line อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นคนละเบอร์กันนะฮะแล้วก็ติดต่อกัน add ไลน์ก็ ID นึงถ้าเป็นเบอร์โทรก็โทรมาได้เลยนะฮะแต่ผมอยากให้โทรมากกว่านะฮะเพราะว่าการคุยกันอะไรเนี่ยเราจะได้คุยกันง่ายกว่า เข้าใจกว่านะฮะการคุยอ่ะมันจะเข้าใจกว่าที่ผมไม่ add ไลน์ผมไม่ใช่ให้พิมพ์มาถามผมให้โทรทางไลน์นะฮะโทรทางไลน์ เพื่อประหยัดตังค่าโทรนะฮะเพราะว่าพิมพ์เนี่ยบางทีผมไม่มีเวลาพิมพ์หรอก บางทีผมขับรถเนี่ย มันไม่ค่อยสะดวกพิมพ์นะฮะแต่ถ้าเหมือนเรา คุยกันอ่ะแป๊บเดียวผมอธิบายจบเพราะว่าส่วนมากจะถามมาพี่รถแค่นี้ราคาเท่าไหร่พอผมบอกราคาปั๊บเอาพี่แล้วสเปคเท่าไหร่ ถ้าแบบเนี้ยถามมาให้จบทีเดียวแล้วผมจะได้ตอบทีเดียวไม่ต้องถามอยู่ทีละขั้นตอนนะฮะน้ำหนักรถเท่าไหร่ พอพูดถึงเรื่องน้ำหนักรถผมขออธิบายหน่อยนะน้ำหนักรถมันก็ตามสัดส่วนตัวจิ๋วน้ำหนักรถอยู่ที่6 ตัน 5เนี่ยใบแท็กมันจะแคบลง เพราะว่าอะไรเพราะว่าแรงสัมผัสดินมัน จะสมดุล พอตัวใหญ่ขึ้นมา มันจะมีอันนี้ตัวนี้เบอร์ใบ70เซนติเมตรนะแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาจะมีใบ8 75ใบ80มันจะมีอยู่นะฮะถ้าตัวใหญ่ใบ80เพราะว่าการเขาเรียกว่าแรงสัมผัสอะไรสักอย่างนี่แหละการรับน้ำหนักกับดินเนี่ยใบแท็กมันจะรับให้มันจะให้ไม่เป็นรอยบางคนถามมาอยากได้รถที่น้ำหนักเท่านี้เท่านี้เท่านี้ผมถามว่าแล้วมันมีส่วนตรงไหนเยอะหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าผมทำงานมาก็เยอะแล้วเจอมาทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก ก็ไม่ได้มีผลมีส่วนสักเท่าไหร่ถ้าดินมันหล่มอ่ะไม่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กมันติดเหมือนกันหมดครับ เอาจริงๆนะครับ <laughs> ถ้าไม่ให้ติดหล่มก็เกี่ยวมือนะครับอันนี้คุยกันตรงๆนะครับ ไม่อยากให้นาพังตัวใหญ่ตัวเล็กพังหมดครับเพราะว่าเวลาเลี้ยวตีนตะขาบมันบิด ขึ้นเหมือนกันหมดครับถ้ามันจะพังอ่ะ นะครับนอกจากคุณเปิดน้ำให้มันแห้งจริงๆนะฮะนั่นไม่พังแต่ถ้าไปเจอนาน้ำแบบเนี้ยโอ้โหบางคนเจ้าของนาเรื่องมากโอ้ย ต้องเอาประมาณนู้นต้องเอาประมาณนี้นะฮะโอ้ยหลายเรื่องนะฮะผมก็บอกว่าถ้ามันก็ไปหามา ไม่เอาแล้วนะฮะไม่รับไม่อะไรมันนะฮะ หลายคนอาจจะบอกว่าตัวเล็กนี้ลุยหล่มไม่ดีหรือว่าไม่ดีเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยลงไปนะฮะ สำหรับตัวซุปเปอร์จิ๋วผมลุยหล่มเนี่ยตัวนี้ยกมือให้เลยนะฮะ ยกหัวแม่มือให้เลยเพราะว่าใบแท็กก็จะใส่ใบเต็มนะครับใบเต็มแล้วก็ถ้าเป็นตัว อื่นๆบางค่ายก็จะใส่ใบต่อไปนะฮะถ้าลุยหล่มถ้ากะว่ารถเราเอาไปลุยหล่มผมแนะนำให้ใส่ใบเต็มนะฮะถ้าเอาไปแล้วไม่มีนาหล่มก็ใส่ใบต่อไปได้เพราะว่าการเลี้ยวเนี่ยใบเต็มมันจะหนัก ใบต่อไปมันจะเลี้ยวลื่นนะฮะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรใบกล่องใบอะไรเนี่ยสักอย่างนี่แหละผมเรียกใบเต็มกับใบต่อไป ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกนะฮะแต่ก็เอามารีวิวมาให้ดูกันตรงนี้บางศัพท์แต่ละคนเขาจะพูดจะคุยกันไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของอะไรอีกนะฮะตู้นวดของตัวนี้นะฮะผมก็เปลี่ยนแล้วนะฮะวงเดือนก็เหลือมา4วงผมเคยคุยกับบริษัทบริษัทบอกว่าเขาอยากจะใส่มาให้5วงสำหรับลูกค้าคนไหน ที่ อยากจะให้เบาให้เหมือนของผมต้องเอาไปเปลี่ยนเองนะทางบริษัทไม่ทำมาให้เพราะว่าถ้าบริษัททำมาให้แล้วเกิดข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยจะเสียหายกับบริษัทเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะทำคุณก็ต้องเอาไปทำมาเองแต่ถ้าคุณทำเองแล้วบริษัทจะไม่รับผิดชอบในส่วนของที่คุณไปทำถ้ารถคุณอยู่ในระยะประกันนะครับต้องอธิบายตรงนี้ก่อนในส่วนของผมผมมั่นใจ ในการทำของผมผมก็เลยทำนะฮะให้เหลือ4วงวงเดือนตัวเนี้ยผมไล่มาเหลือ4วง นะครับ ก็เหลือ4วงก็ เนี่ยความคล่องมันจะประมาณนี้นะฮะ นี่ตอนนี้โซ่ก็หมดนะ โซ่เกี่ยวไป 4,000 ไร่แล้วนะฮะ ตอนนี้นะตอนนี้ 4,000 ไร่ผมยังไม่อัดบูทใหม่เลย ผมเปลี่ยนแค่สลัก โซ่เนี่ยข้อต่อเนี่ยที่ข้อต่อเนี่ย2 ครั้งเองนะฮะ โซ่ก็เริ่มยืดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องเอาไปอัดบูทใหม่ ส่วนข้อก็ยังความสูงอะไรก็ยังไม่กินยังไม่อะไรนะฮะ ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ทนมากฮะ โซ่ก็เป็นของซีฟา แต่รอบนี้ผมสั่งของแมงป่องมา เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบหน้าเนี่ยของแมงป่องจะทนทานขนาดไหนได้กี่ไร่นะฮะ แต่ของซีฟาเนี่ย 4,000 แล้วก็ยังไม่เป็นอะไรก็อัดบูทได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ สำหรับคนที่นั่งหัวเราะอยู่ไม่ต้องหัวเราะครับ ของผมผมให้ดูยอดไร่ได้เลยฮะ บางคนก็บอกว่าเอ้ยของผมได้เท่านู้นเท่านี้นะฮะ ผมเคยเห็นแล้วในคอมเมนต์บางคนนะฮะ ของเขาอะเขาใช้ได้จริงอะ 6,000 ไร่อะ มันก็เรื่องของเขาเขาใช้ได้อะ คุณไปนั่งหัวเราะทำไมของคุณใช้ได้เท่านั้นนะครับ ของคุณใช้ได้น้อยกว่านั้นก็แสดงว่ารถคุณใช้ แสดงว่ามันต้องมีปัญหาอยู่สักอย่างนี่แหละ นะฮะ ก็ อย่าไปดูถูกคนอื่นนะฮะ ของเราทำของเราให้ดีก็พอนะครับ <laughs> ก็ นี่ก็คือการทำงานของตัวซุปเปอร์จิ๋วนะฮะ ดูข้าวที่ขึ้นดูอะไรก็ผมแต่งใหม่หมดนะฮะ แล้วก็ท่อส่งข้าวที่ขึ้นไปสุดปลายผมเปิดเสริมไปอีกครึ่งใบนะฮะ จากของเดิมของบริษัทนะข้าวมันจะได้พุ่งขึ้นมาสุด มันจะได้ไม่กินใบที่อยู่ข้างในข้าวมันจะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงอยู่ข้างในตัวนั้นนะมันจะได้ขึ้นมาสุดเลย นี่ผมบอกเคล็ดลับให้หมดเลยนะสำหรับลูกค้าซุปเปอร์จิ๋วนะฮะสำหรับลูกค้าซุปเปอร์จิ๋วโดยเฉพาะเลยนะฮะ อันนี้เราบอกเคล็ดลับให้จากคันนี้เลยนะฮะที่ผมทำมา ผมกล้ารับประกันนะว่าคันนี้ตอนนี้คล่องสุดนะฮะในรุ่นเลยนะฮะ ในตัวซุปเปอร์จิ๋วเนี่ย นะฮะ แล้วก็ตัวเดินผมไปทดวินใหม่นะฮะจาก เมื่อก่อนมันเป็น8ขับ7นะฮะตอนนี้ผมทดเป็น8ครึ่งขับ7นะฮะ ตอนนี้ก็มันจะเดินเร็วกว่าเดิมรอบเพราะว่ารอบผมจะเบากว่าเดิมไงตู้มันเบาแล้วพอตู้มันเบารอบมันก็เบาลงมานะฮะผมไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะแล้วตอนนี้พอรอบมันเบาลงมาปั๊บทีนี้การเดินมันจะช้า ในรอบตรงนั้นมันจะเดินช้าผมก็เลยต้องทดวินให้ขึ้น เพื่อให้มันเดินไวขึ้นกว่าเดิมนะฮะ สำหรับถามว่าเครื่องไหวไหมก็เนี่ยดูเอาว่าเครื่องไหวไม่ไหวนะฮะ แล้วก็สำหรับเรื่องเครื่องที่มีปัญหาไปรอบนึงนะฮะหลายๆคนบอกว่า ซ่อมไม่อยู่บ้างอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้มันก็อยู่ที่วิชาของช่างแต่ละคนนะฮะแต่สำหรับคันของผมซ่อมอยู่นะฮะตอนนี้ความร้อนก็ปกตินะครับก็อันนี้ก็ อธิบายนะฮะแนะนำกันไปนะฮะ มีอะไรอีกหลายคำถาม พี่คอนโซลสามารถสั่งบริษัทแยกได้ไหมนะฮะแยกได้ครับ คือคุณจะเอาไว้ซ้ายไว้ขวาแต่ต้องแจ้งที่บริษัทก่อนนะฮะ สำหรับตัวซุปเปอร์จิ๋วแล้วก็ทุกๆค่ายนี่แหละก็ทำให้หมดเลยคุณจะไว้ซ้ายไว้ขวายังไงก็ต้องแจ้งเขานะฮะ แล้วก็อะไรอีก อะไรที่เปลี่ยนไปแล้วบ้างเอา อะไรที่เปลี่ยนไปแล้วบ้างตอนนี้ก็เปลี่ยนแค่ใบมีดไปรอบนึงนะครับ 3,500 ไร่ 4,000 ไร่เนี่ยเปลี่ยนใบมีดไปรอบนึงนะฮะ รุ่นลื่นล้อนำอะไรยังเหมือนเดิมหมดลูกปืนล้อนำอะไรก็ยังไม่แตก ห้องเกียร์ทำไปที่ 3,500 ไร่นะฮะ 3,500 ไร่ตอนนั้นห้องเกียร์ทำไปก็ กดไว้ว่า 3,000 ไร่เราต้องซ่อมนะ 3,000 ไร่เราก็ต้องซ่อมอย่าให้มันไปแตกในนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับเฟืองอีกลูกปืนเราก็เปลี่ยนแถวหนึ่งแถว1แถว2นะฮะ บางคนก็แตกแถว2บางคนก็แตกแถว1แล้วก็ถอดมาดูนะฮะตรงนั้น นั่นก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็การเช็คก็การอัดจระบีอะไรต่างๆก็อัดได้ สลับก็ได้จะทำเหมือนผมก็ได้ผมอัดชุดละ เหมือนมี20ชุดผมจะอัดสลับกันนะฮะวันนี้อัด10ชุดพรุ่งนี้อัด10ชุดแล้วก็มะรืนก็อัด10ชุดแรก ก็อัดสลับกันนะฮะมันจะ เนี่ยก็อยู่ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนอะลูกปืนอะนะครับ ก็เนี่ยผมก็อัดอยู่แบบเนี้ยนะฮะ โอเคครับเสร็จแล้วนะฮะให้ดูการเกี่ยวไปพลางๆนะฮะ อันนี้2ไร่นะฮะวิ่งนี้2ไร่ นะฮะ2ไร่ก็เกี่ยวไป18นาทีนะฮะ18นาที17นาทีกว่าๆนะฮะ ก็2ไร่10กว่านาทีวิ่งยาวนะฮะก็ได้แล้วครับไม่มีปัญหา ก็ถ้าวิ่งใหญ่ๆก็เฉลี่ย6ไร่ต่อชั่วโมงก็ยังได้เลยนะครับ มันเกี่ยวไว้ฮะตั้งแต่ผมทดตัวเดินใหม่นะฮะทดรอบใหม่นะฮะ ก็อย่าลืมฮะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะพฤกษาฟาร์ม channel เกี่ยวข้าวนะครับก็เดี๋ยวคงจะจบแล้วนะฮะเกี่ยวเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว คลิปนะฮะวันข้างหน้าจะเป็นคลิปอะไร นะฮะเดี๋ยวคอยดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะกดติดตามไว้นะฮะหลายๆคนนะครับ แล้วก็สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามเข้ามานะฮะเดี๋ยวถ้าจะทยอยตอบนะฮะในทุกๆรุ่นนะฮะ ในทุกๆรุ่นเดี๋ยวเราจะทยอยตอบนะฮะ แต่ถ้าสนใจรถเกี่ยวนะฮะสนใจรถเกี่ยวติดต่อได้ที่เรานะฮะ0869493591นะฮะ0869493591ติดต่อเราได้นะฮะ แล้วก็หรือว่า ID Line ก็เลขใหม่ข้างล่างนะฮะแอดไลน์มาแล้วก็โทรนะฮะเพราะว่าผมใช้2เครื่องนะฮะตอนนี้ ก็จะเป็นเครื่องหนึ่งไว้ทำงานนะฮะไว้รับงานแล้วก็เครื่องหนึ่งส่วนตัวนะฮะถ้า0869493591ก็เป็นเบอร์ส่วนตัวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะฮะมีเฉพาะเรื่องของรถเกี่ยวข้าวเราแนะนำเรื่องของรถเกี่ยวข้าวนะฮะสนใจค่ายไหนรุ่นไหนติดต่อมาที่เราฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ